Let me begin by welcome Sec- Secretary Clinton to Thailand once again. It is always a pleasure for us here in Thailand to welcome our friends from the United States. As like my country, with many shared value and belief, Thailand and the United States are allies and strategic partners that have long enjoyed close ties for friendship and cooperation. As a full, full-fledged uh, democracy once again, after, after the July general, general election, and with the overwhelming mandate of the people, my government and I look forward to working even closely, closer with the United States to promote our bilateral ties as well as to address regional and international issues of common interest and concern. The need for closer cooperation on disaster management cannot be over be, over, cannot be overemphasized. Given the breadth and depth of our partnership, as well as our similar outlook on many of the challenges and opportunities now before us, there is much Thailand and the United States can do together. Thank you.
การออกเสียงภาษาอังกฤษของยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ถูกตั้งข้อสังเกตจากนักสื่อสารมวลชน สมเกียรติอ่อนวิมลว่า สำเนียงและการใช้ภาษาอังกฤษของยิ่งลักษณ์อย่างเป็นทางการใช้ไม่ได้ อาจทำให้การสื่อสารผิดพลาด และทำให้ประเทศไทยเสียหาย นายกรัฐมนตรีควรใช้ภาษาไทยสื่อสารกับต่างประเทศอย่างเป็นทางการ การวิพากษ์วิจารณ์การใช้ภาษาอังกฤษของยิ่งลักษณ์ทำให้เกิดวิวาทะในโลกโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวาง ดร.ชาญวิทย์เกษตรศิริ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าเป็นปัญหาของชนชั้นนำไทย ที่หลงเชื่อว่าคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี ก็ต้องพูดแบบภาษาอังกฤษสำเนียงมาตรฐาน ซึ่งคงมีคนไทยไม่กี่คนที่พ่อแม่สามารถส่งไปชุบตัวเป็นนักเรียนนอกตั้งแต่เล็กๆได้ และปัญหาการเรียนอังกฤษของไทยที่ครูอาจารย์ตั้งตนเป็นผู้รู้มากเกินไป สั่งสอนโดยเน้นไวยากรณ์กับทฤษฎีน่าเบื่อหน่าย ไม่มีภาคปฏิบัติ ทำให้เด็กกลัวว่าจะพูดผิดๆถูกๆ ไม่เหมือนนักเรียนนอก ขณะที่นักศึกษาปริญญาเอกคนหนึ่งที่ศึกษาอยู่ต่างประเทศ ได้ลองทดสอบส่งลิงก์ที่ยิ่งลักษณ์แถลงร่วมกับฮิลลารีคลินตันให้คนต่างชาติฟัง ผลปรากฏว่าโดยรวมชาวต่างชาติเข้าใจสิ่งที่นายกรัฐมนตรีแถลง ดังนั้นไม่ถือว่าเป็นปัญหาที่เธออาจจะยังติดสำเนียงภาษาไทยมากเกินไป และยอมรับว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช้ภาษาอังกฤษได้ดีกว่า เพราะใช้ชีวิตในต่างแดนยาวนานกว่า
It is not enough to ensure that the economic needs of the people are met. Their political needs are just as important. And there is no better political system than democracy to ensure the people's freedoms and rights. It is my government's clear policy to sow the seeds for sustainable democracy through strengthening our democratic institutions, engaging civil society, ensuring human rights, and promoting good governance as well as the rule of law. Democracy is not just about the majority rule, but also about the respect for minority rights.
ขณะที่นักกฎหมายระหว่างประเทศ วีรพัฒน์ ปริยวงศ์โพสต์ความเห็นกรณีนี้ใน เฟซบุ๊ก ว่าเป็นเรื่องปกติ ผู้นำประเทศจะถือศักดิ์ในภาษาตน ไม่ยอมแถลงเป็นภาษาอื่นแม้ตนจะพูดได้ และใช้ล่ามตามพิธีการ และเคยได้ยินได้ฟังว่าแม้แต่ในวงการทูตก็จะถูกสอนไม่พูดภาษาและสำเนียงต่างชาติคล่อง เพราะในทางการเมืองจะดูเหมือนเป็นคนของต่างชาติ โตและเรียนมาที่ต่างชาติ
แม้ว่าภารกิจตลอดสองเดือนที่ได้รับตำแหน่งนี้เป็นภารกิจที่หนักมาก แต่ดิฉันไม่เคยท้อถอยค่ะ และรู้ว่าทุกครั้งที่มีการท้อถอย กำลังใจจากพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะที่จะยืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยทิ้งประชาชนค่ะ
นอกจากนั้นภาวะผู้นำของยิ่งลักษณ์ในการแก้ปัญหาน้ำท่วมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทั้งการตัดสินใจในเรื่องสำคัญและวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่เธอเสียน้ำตาบ่อยครั้ง นิวัฒน์กองเพียรอดีตคอลัมนิสต์ชื่อดังวิจารณ์ว่าการพูดในที่สาธารณะบอกให้รู้ว่ายิ่งลักษณ์ไม่อ่านหนังสือท่าทางการแสดงออกบอกให้รู้ว่าเธอไม่ดูหนังเสียงของเธอไม่น่าฟังแสดงว่าเธอไม่ฟังเพลง คนคนหนึ่งคนใดจะเข้ามาบริหารประเทศด้วยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่น่าจะเป็นคนไหนก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่การต้องรู้จักตัวเองว่าจะทำงานนี้ได้ไหมและจะต้องทำงานอะไรการบริหารประเทศไม่ใช่การฝึกงานหรือมาทำแทนใครได้ มองการใช้ภาษาบทบาทภาพลักษณ์นายกรัฐมนตรีการตัดสินใจแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรคมชัดลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันในรายการคมชัดลึกถ้าอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กน่าจะเป็นประเด็นล่อเป้าพอสมควรนะคะแต่ว่าเมื่อหยิบยกมาพูดคุยกันในสื่อที่มีผู้ร่วมฟังร่วมคุยผ่านหน้าจอกันมากขึ้นเชื่อว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่อลุ้มอล่วยกันพอได้นะคะแม้ว่าความคิดเห็นหรือว่าจุดยืนต่างๆนั้นจะยังคงมีเหมือนเดิมวันนี้เชื่อว่า เอส เอ็ม เอส นะคะรวมถึง Twitter ที่ใช้ผ่านหน้าจอของรายการคมชัดลึกคงจะหนาแน่นพอสมควรทุกความเห็นนะคะออกตามเวลาของรายการได้ตลอดนะคะประมาณชั่วโมงเศษๆขออย่างเดียวค่ะเราจะกรองได้ง่ายหน่อยขึ้นหน้าจอได้ง่ายหน่อยคือว่าหลีกเลี่ยงคำไม่สุภาพคำหยาบคายเท่านั้นเองนอกนั้นความคิดเห็นก็จะออกให้ทั้งหมดไม่ว่าจะมีจุดยืนหรือว่ามุมมองเรื่องนี้อย่างไรนะคะในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ก็ส่งมาตามหมายเลขที่เราจะขึ้นไว้ให้รวมถึง Twitter ก็ติดแท็ก เค ซี แอล ที วี นะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะสำเนียงหรือว่าการใช้ภาษาต่างชาติของนายกยิ่งลักษณ์เท่านั้นนะคะแต่ว่าเราจะพูดรวบหมดเลยเพราะว่านับตั้งแต่ทำงานมางานน้ำท่วมในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็เป็นเป็นเป็นการสอบครั้งใหญ่จริงๆของนายกนะคะว่าตกลงที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมาก่อนหน้านี้ว่าไม่มีภาวะผู้นำไม่สามารถจะนำพาประเทศก้าวผ่านปัญหาได้นั้นจริงหรือไม่ดิฉันไม่ทราบคำตอบค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นเวทีที่เราประเมินผู้นำประเทศร่วมกันได้สำหรับสิ่งที่ผ่านมาในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะและจริงๆแล้วในในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็เป็นการสะท้อนเสียงที่ดังกลุ่มหนึ่งนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ยังไม่ได้ฟังเสียงอีกกลุ่มใหญ่เหมือนกันผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะว่าคนซึ่งอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กส่วนใหญ่เราก็ทราบกันว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ละค่ะไม่ใช่เล็กละนะคะแต่ว่าก็จะเป็นกลุ่มคนที่ มีการกรองกันโดยกายภาพแล้วเช่นก็ต้องเป็นคนที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะคะใช้ภาษาอังกฤษได้พอสมควรเพราะว่าภาษาที่ใช้ในอินเทอร์เน็ตนั้นก็ก็มีภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เคยออกความเห็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยก็สามารถใช้ เอส เอ็ม เอส ผ่านทางรายการคมชัดลึกได้ด้วยนะคะวันนี้เราจะคุยถึงภาวะผู้นำนะคะ แล้วก็ไม่ใช่นำเฉพาะในประเทศไทยจะนำพาประเทศไปสู่เวทีโลกได้หรือไม่ผ่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยท่านนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ผ่านมามีนักวิชาการท่านหนึ่งนะคะใช้ Twitter ใช้ Facebook แล้วก็สิ่งซึ่งอยู่ในข้อความของสองทางนี้ได้รับความเห็นคล้อยตามเห็นด้วยเยอะเลยนะคะเพราะท่านก็เป็นอาจารย์ทางด้านสื่อสารมวลชนเป็นอาจารย์ซึ่งหลายคนพอเห็นข้อความปุ๊บก็ฉุกคิดขึ้นมาแล้วก็อืมเห็นด้วยเยอะนะคะทำให้เป็นกระแสขึ้นมาในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะเลยวันนี้ขอคำอธิบายหน่อยค่ะว่าที่หมายความตามที่เขียนเนี่ยแปลว่าอะไรถ้ามีมิติอื่นๆที่เราถามในรายการเนี่ยมีคำอธิบายนอกเหนือจากนี้หรือเปล่านะคะอดีตสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็จริงๆเป็นแม้รุ่นพ่อพิมพ์ของดิฉันในวงการสื่อมวลชนเลยนะคะดรสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีค่ะอาจารย์
รุ่นพ่อเฉยๆก็ได้
อีกหนึ่งท่านค่ะเป็นผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นสื่อมวลชนเช่นเดียวกันมองอย่างไรกับภาวะผู้นำการใช้ภาษาหรือว่าท่วงท่าในการบริหารประเทศของนายกรัฐมนตรีท่านนี้นะคะผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ The Nation คุณประวิตร โรจนพฤกษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อเดียนกลับไปอ่านข้อความของอาจารย์สมเกียรติอีกครั้งผ่านทาง Twitter
ครับ
นะคะซึ่งโอ้โหได้รับการรีทวิตกระหน่ำมากนะคะทีนี้ความหมายนิดเดียวค่ะว่าทั้งหมดที่อาจารย์สมเกียรติใช้หลายข้อความพอสมควรนะคะตั้งแต่วันที่สิบหกที่ผ่านมา
ควรจะเขียนเป็นบทความหรือโน้ตใน Facebook ด้วยซ้ำไป
<laughs> ค่ะ
แต่เอาความไวก็คือทวิต
ค่ะ
Twitter มันก็คือใช้
ทันที
มันมันไปเร็วหัดเขียนให้กระชับหนึ่งร้อยสี่สิบตัวอักษร
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ต้องต่อต่อต่อไป
ซึ่งอาจารย์พูดถึง อะไรเป็นหลักคะสำเนียงการใช้ภาษาการสื่อสาร
ไม่ใช่ครับ คุณจอมขวัญคือ คือนักการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำรัฐผู้นำรัฐบาลนะฮะคือนักสื่อสาร
ค่ะ
และเป็นนักสื่อสารทางการเมืองนะผมไม่ได้พูดเรื่องนโยบายประวัติความเป็นมาภาวะความเป็นผู้นำของท่านนายกยิ่งลักษณ์เลยคือ ผมพบว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะหรือแม้กระทั่งตอนที่ยังเป็นคุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ที่หาเสียงเนี่ย ยังสื่อสารภาษาไทย ไม่ได้ชัดเจนฉะฉาน ติดตะกุกตะกักนะฮะแต่ว่าตอนหาเสียงเนี่ยมันตามสบายนะฮะเราก็ไม่ค่อยพะวงอะไรเท่าไหร่ก็จะเห็นว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จะเฮฮาแล้วก็สั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเข้าถึงอารมณ์ของคนได้ ภาษาอังกฤษพอจับความได้ว่าภาษาอังกฤษใช้ไม่ได้อย่างฉะฉาน นะฮะไม่เกี่ยวกับสำเนียงนะคุณจอมขวัญไม่ใช่สำเนียงเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็สำเนียงสุพรรณ <laughs> ถูกล้อมาตลอดภาษาอังกฤษผมก็สำเนียงไทยแต่ว่าการใช้ภาษาในโครงสร้างของภาษาอังกฤษการผูกประโยคเนี่ย ใช้ไม่ได้ถูกต้องเหมือนคุณทักษิณอะคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณภาษาอังกฤษไม่ดีทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเป็นคนธรรมดาก็ว่ากันไปไม่มีปัญหาแต่พอมาเป็นผู้นำทางการเมืองเราต้องสื่อสาร ปัญหาของผมคือว่าถ้าเป็นภาษาไทย ควบกล้ำออกเสียงผูกประโยคไม่ราบรื่นตะกุกตะกักอ่านเลยย้อนกลับมาอ่านใหม่แล้วก็ผิดผิดถูกถูกผิดแล้วไม่แก้ก็มีบางอย่างก็ผิดด้วยเราก็รู้ว่าไม่ควรผิดเช่นพฤศจิกาคมอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าใจมันเร็วไปกว่าสคริปต์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยต้องเตรียมตัวให้ให้ให้พร้อมเพราะว่าเราเป็นผู้นำของชาติเป็นแบบอย่างของสังคมและมันเป็นการสะท้อนวัฒนธรรม นักการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีต้องสื่อสารให้ ครบถ้วนในในรูปแบบของวัฒนธรรมทางภาษา
ค่ะ
นอกเหนือจากเนื้อหานะครับ เพราะภาษาไทยเนี่ย ผมต้องเอาจริงเอาจังมากๆเพราะถ้าขืนผมฟังแล้วควบกล้ำไม่ได้ตะกุกตะกักย้อนไปกลับมาผมจะไม่ได้เรื่องเลย ฟังครั้งแรกแล้ววันเสาร์ที่สองผมไม่อยากฟังเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันหวั่นไหวใจมันคือไม่ค่อยอยากฟัง กลัวว่าจะเจอโน่นผิดนี่ผิดเรื่องภาษาไทยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ย ใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ว่ากัน
อืมค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์ชาญวิทย์ว่านะคือบางคนก็ไปเรียนตั้งแต่เด็กก็ภาษาดี บางคนก็ไปเรียนตอนปริญญาโทนะฮะก็ภาษาก็แค่ปีสองปีบางคนไปอยู่ แอล เอ สามสิบปียังไม่เป็นเรื่องเลยก็มีฮะเพื่อนๆที่เพราะว่าเขาไปอยู่ในหมู่คนไทยเมื่อเราใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วเราเป็นผู้นำชาติเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อย่าใช้เมื่อเราไม่พร้อม เราก็ใช้ภาษาไทย
ค่ะ
แล้วก็แปลเอามีล่ามแปลเอา
อืม
มันดูดีกว่าเยอะเพราะเราจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วยแล้วจะไม่มีวันผิด
ค่ะ
ต่อให้พูดตะกุกตะกักแบบไทยฝรั่งเขาก็จะไม่ตีความอะไรมันผิดๆใช่ไหม
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นที่อาจารย์สมเกียรติทวีตหรือว่าอาจจะใช้ Facebook ด้วยบางส่วนเนี่ยเราเราตัดเรื่องสำเนียงออกเลยนะคะ
ใช่ฮะ สำเนียงมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับเนื้อหาฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าภาษาเราไม่ดีโครงสร้างประโยคไม่ดีออกเสียงผิดผิดถูกถูก แล้วก็ผูกประโยคผิดผิดถูกถูกเนี่ยนะฮะ มันหนึ่งต่างชาติเขาก็จะเหมือนเหมือนกันฮะอย่างเช่น ยกตัวอย่างที่ท่านนายกพูดกับฮิลลารีคลินตันเนี่ยเช่น Thailand stand ready เนี่ยนะฮะ
อืม
อะไรไม่รู้ Thailand stand ready นะฮะก็คือ
อืม
Thailand ยืนกับผู้หญิง มันก็ตลกครับแทนที่จะเป็น Thailand stand ready นะ
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าไม่พร้อมไม่ต้องทำฮะไม่มีใครว่าอะไรใช้ภาษาไทย แต่ถ้าพร้อมก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าเวลาใช้ภาษาอังกฤษที่ไม่ถูกต้อง โครงสร้างผิดความหมายผิดเนี่ย ในทางนโยบายหรือการทูตเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเสียหาย
ค่ะ
ได้ถ้าเขาเข้าใจผิดแล้วนึกว่าเราพูดเป็นนะฮะ
ค่ะ ซึ่งซึ่งตัดเรื่องสำเนียงภาษาอังกฤษออกแล้วแล้วถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทยอาจารย์ให้น้ำหนักเรื่องการใช้ภาษาไทยมากกว่าด้วยซ้ำไปหรือเปล่าคะ
ก็ใช่เพราะเราเป็นคนไทยเราเป็นผู้นำเราจะบอกเด็กๆนักเรียนในกระทรวงศึกษาธิการที่สอนทุกวันได้ยังไงว่าต้องควบกล้ำต้องแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้อง
ค่ะ
ต้องมีจังหวะในการสื่อสาร ในเมื่อนายกเองก็ก็ทำไม่ได้อันนี้ผมคิดว่าต้องใช้เวลาและเตรียมตัวให้ได้เหมือนอย่างเราดูหนังเรื่อง The King's Speech นะคือติดอ่างก็ยังแก้ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมกับคุณจอมขวัญนะรวมทั้งคุณประวิตรด้วยแต่ว่าผมคุณจอมขวัญเนี่ยเป็นสื่อสารทีวี ตั้งแต่ผมเริ่มประกอบอาชีพ ข่าวโทรทัศน์เป็นนักข่าวตัดต่อข่าว
ค่ะ
สัมภาษณ์บุคคลสำคัญเนี่ยผมตัดต่อ edit บุคคลสำคัญที่พูดไม่ควบไม่กล้ำเนี่ยออกทิ้งหมด
ค่ะ
ใครที่ออกรายการผมหรือผมเป็นบรรณาธิการข่าวเนี่ยจะออกมาดีหมดเลยครับ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ควบไม่กล้ำไม่มีรอเรือ ผมก็ตัดทิ้งแล้วผมก็เลือกใช้เฉพาะส่วนที่งดงามเพื่อปกป้องเขาอันนี้ผมทำให้ได้
ค่ะ